วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องเครือข่ายความปลอดภัยในเมืองหลวงของเรา แต่เรื่องราวนี้มันไม่ธรรมดาครับ เพราะมันคือความพยายามของคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาแก้ปัญหานี้จากข้างในเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่ากรุงเทพของเราเนี่ยมีดวงตาที่คอยเฝ้าระวังอยู่ ไม่ใช่แค่ร้อย ไม่ใช่แค่พัน แต่มีมากกว่า หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ดวง ใช่ครับ นี่คือจำนวนกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่ติดตั้งไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคน แต่คำถามสำคัญก็คือจะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าดวงตาจำนวนมหาศาลพวกนั้น มันกลับมืดบอด ความจริงที่น่าตกใจก็คือกล้องจำนวนมากมันดันออฟไลน์อยู่ครับ กลายเป็นเหมือนเครือข่ายกล้องผีสิง อยู่ในจุดที่ควรจะปลอดภัยที่สุด เอะแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะทำไมกล้องถึงใช้งานไม่ได้ ต้องบอกว่าสาเหตุมันลึกกว่าแค่เรื่องอุปกรณ์พังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันเป็นปัญหาที่สะสมมาหลายอย่างรวมกันครับ ทั้งเรื่องทางเทคนิค แล้วก็เรื่องของคน ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ทำกันคนละเฟส ไม่เชื่อมต่อกัน ไม่มีฐานข้อมูลกลางที่รวมทุกอย่างไว้ที่เดียว ซิมการ์ดในกล้องหมดอายุง่าย ๆ แบบนั้นเลยครับ แล้วก็ยังขาดกระบวนการบำรุงรักษาที่ชัดเจน หน่วยงานก็ต่างคนต่างทำ แล้วที่สำคัญเลยก็คือ คนที่ผ่านการอบรมมาให้ใช้ระบบพวกนี้ก็มีไม่พออีก มีคำพูดหนึ่งจากนายตำรวจระดับสูงในโครงการนี้ที่สะท้อนภาพได้ชัดมากเลยครับ เขาบอกว่าออฟไลน์กูออฟไลน์มึง มันคือวัฒนธรรมการปัดความรับผิดชอบกันไปมา กลายเป็นว่าปัญหานี้ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพอย่างจริงจังเลย พอเจอกับทางตันแบบนี้ นายตำรวจนายหนึ่งก็เลยตัดสินใจมองหาคู่หูคนใหม่ครับ แต่คู่หูคนใหม่ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่คน ใช่แล้วครับ เขาเริ่มหันมาใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั่นเอง แต่เขามองมันในมุมที่เข้าใจง่ายมากเลยนะครับ คือมองว่า เอ ไอ เนี่ยมันเหมือนกับเรามีลูกน้องเพิ่มมาอีกสัก สิบถึงยี่สิบ คน ที่พร้อมทำงานให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะให้ร่างเอกสาร วิเคราะห์ข้อมูลหรือหาทางแก้ปัญหาต่างๆ คือสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลย พอเทียบกันแบบนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับ ผู้ช่วยที่เป็นคนเนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้เวลาฝึกฝน มีเวลาทำงานที่จำกัด แล้วก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้บ้างเป็นธรรมดา แต่พอเป็นผู้ช่วย เอ ไอ โอ้โห มันเรียนรู้จากข้อมูลได้ทันทีทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีพัก แถมยังสร้างรายงานได้แม่นยำในเวลาไม่กี่วินาที ที่สำคัญคือมันวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลพร้อม ๆ กันได้ ซึ่งแน่นอนว่างานของคนยังสำคัญมากนะครับ แต่ เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยเสริมในจุดที่คนทำได้ไม่เร็วเท่า เอาล่ะ พูดถึงทฤษฎีมาพอสมควรแล้ว แล้วในชีวิตจริงล่ะ เอ ไอ มันช่วยเปลี่ยนกองข้อมูลที่วุ่นวาย ให้กลายเป็นข้อมูลที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ยังไง เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีไฟล์ Excel ไฟล์หนึ่งครับ ใหญ่มาก ข้างในเต็มไปด้วยข้อมูลสถานะของกล้องวงจรปิดทั้งหมด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งต้องมานั่งจัดการไฟล์นี้ ซึ่งเขาใช้เวลาไปเกือบ ห้า วันเต็มๆเลยนะครับ แค่เพื่อจะคัดแยกข้อมูลในไฟล์เดียวนี่แหละ แต่พอเป็นนายตำรวจที่ใช้ เอ ไอ งานเดียวกันเป๊ะๆจาก ห้า วันเหลือแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นครับ ไม่ใช่แค่เสร็จเร็วนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ยังดีกว่าด้วยซ้ำ คือมันเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ที่ดูไม่รู้เรื่อง ให้กลายเป็นแดชบอร์ดสวยๆ ที่ดูง่ายและพร้อมใช้งานได้ทันที แล้ววิธีใช้มันยากไหม ไม่เลยครับ ง่ายมากๆ มีแค่ สาม ขั้นตอนเอง หนึ่ง คือ เราก็แค่โยนข้อมูลดิบเข้าไปให้มัน อาจจะแค่ Copy Link Google Sheet ไปวางก็ได้ สอง พิมพ์คำสั่งเข้าไปเลยครับ ใช้ภาษาคนธรรมดานี่แหละ เช่น ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลนี้แล้วสร้างแดชบอร์ดแยกตามเขตให้หน่อย จากนั้นก็ขั้นตอนที่ สาม รอรับผลลัพธ์ได้เลยครับ มันจะสร้างเป็นแผนภูมิ เป็นสรุป เป็นรายงานที่จัดระเบียบมาให้เรียบร้อย ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะการมีเทคโนโลยีเจ๋งๆ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคำตอบ ความท้าทายที่แท้จริงมันอยู่เหนือกว่านั้นครับ มันคือเรื่องของคน แล้วก็วัฒนธรรมองค์กร นี่คือสมรภูมิจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงครับ มันคือการต่อสู้เพื่อเอาชนะความเฉื่อยชาที่ฝังรากลึกในองค์กร ต้องสู้กับความไม่เชื่อ ความกังขาในเครื่องมือใหม่ ๆ แล้วก็ต้องผลักดันให้เกิดการฝึกอบรมทักษะใหม่ ๆ ขึ้นมา ยังไม่รวมความกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอีกนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนวิธีคิด จากที่เคยแต่ตั้งรับ รอให้ปัญหาเกิด ไปสู่การทำงานเชิงรุกให้ได้ สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามนี้แหละครับ ว่าวิสัยทัศน์ของคนแค่คนเดียว จะสามารถ reboot ระบบที่มันพังไปแล้วของทั้งเมืองได้จริง ๆ หรือ เพราะเทคโนโลยีมันก็เป็นได้แค่เครื่องมือครับ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีคนที่กล้าลุกขึ้นมานำและผลักดันมันให้เกิดขึ้น